พี่น้อง เอาเม็ดผักออกมาเริ่มออกจากเริ่มแล้วค่ะพี่น้องอากาศดีค่ะ อากาศดีแล้วทางสวีเดน ถ่ายให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวสิมาบรรยาย บอกด้วยพี่น้องว่า เมล็ดรวยๆเขาตั้งคำถามเอาไว้ว่า ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้จะกินอะไรดี แต่คนจนคนจนอย่างเรานี่สิ คำถามที่มี พรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน ว่าไปเนาะพี่น้องเอาความทุกข์ให้เจ้าของให้ฟังเด้อตะกี้ข่อยทุกข์ทุกข์พี่น้อง คนทุกข์นี่มันนอนบ่หลับเลยพี่น้อง นอนบ่หลับ นอนคิดแต่ว่ามื้ออื่นสิเอาหยังมา หยังไปซื้อมาหาสู่ลูกกินเอาหยัง จ่ายค่าน้ำค่าไฟ สักหนาบ่ถึงหลังเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ยกลัวสิได้ มาอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะจ้ะอันนั้นก็เป็นเมล็ด แปลงผักเดี๋ยวสิซื้ออีกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่รถเข็น แหนงหญ้า ทุกทุกพี่น้อง ทุกอีหลีอีหลอนั่นเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังค่ะ อันนี้เป็นเม็ดผักพี่น้อง ผักของประเทศสวีเดนค่ะอันนี้เป็นดอกข่อยมักปลูกดอกไม้ อันนี้ดอกทานตะวันพันธุ์ ใหญ่บ่แห้งอันนี้แครอท ผัก ยอดต้นอ่อนเครสจ้ะ ดอกไม้อันนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้องโอ้บ่แม่นบ่แม่นอันนี้ แรดิส ถั่วลันเตาถั่วลันเตาคนละสายพันธุ์นะคะดูค่ะ ดอกเครสกินได้เด้พี่น้องนี่ ดอกดาวเรืองกินบ่ได้ พันธุ์ดอกเครสสีต่างๆกินได้ค่ะก็ผักสลัดร่วม ดอกไม้อันนี้เป็นดอกตระกูลญาติดอกดาวเรืองพี่น้องอันนี้เป็นดอกไม้สวีเดนเด้อค่ะ ดอกไม้เข้าเจ้ากินได้พี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ก็กินได้อันนี้ผักไทยค่ะที่นี่ ถั่วผู้ บักพริกสิก้าล่ะค่ะมื้ออื่นผักอีตู้ก้าบ่ทันได้ หอมซี่แมงแข้งก้าบ่ทันได้ ผักไทรก็ก้าบ่ทันได้ผักกาดตีนหมีก็ยังบ่ทันก้าค่ะ ผักกาดหินยักษ์ผักกาดหินใหญ่ มันนี่ก็ผักกาดหินยักษ์ ผักขม ลำต้นขาวก็ยังบ่ทันก้า ต้นบักทั่วก็ยังสีบ่ทันก้าค่ะพี่น้อง ดอกกะหล่ำ กวางตุ้ง ผักอีตู่ ผักอีตู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง เมล็ดผักทางนี้มาจากไทยเฮา ทางนี้เม็ดผักสวีเดนค่ะ ดอกไม้ที่กินได้ มีทั้งกินได้และทานได้และทานไม่ได้นะ สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย เว้าใกล้หลาย อัน มีแต่ริ้วรอย <laughs> มื้อนี้ทาครีมกันแดด ทาครีม พวกเซรั่ม พวกบำรุง แล้วก็ทาครีมกันแดดให้พี่น้อง มันแดดแฮงค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สุคน สบายดีกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> ตอนนี้ทางสวีเดน ทางสวีเดน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งค่ะ ขอโทษหลายๆ ตอนนี้ทางสวีเดนอากาศดีค่ะ อากาศดีตลอดมื้อเลยพี่น้อง อากาศดีแล้วก็แดดดีแต่ว่าหนาวค่ะ มื้อนี้เป็นลมๆ ตอนกลางคืนอากาศเย็นเลยพี่น้องค่ะ ข่อยก็เตรียมเอาเมล็ดผักออกมาแล้วค่ะ ม้วนสิกล้า ที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิเริ่มกล้า มีเม็ดอีหยังล่ะ เม็ดผักไทร หรือมะระขี้นกค่ะ แล้วก็บักพริก เม็ดบักพริกบ่ค่ะ ที่ปลูกเป็นซ่า บ่ฮู้ว่าถั่วพูเขากล้ากันหรือยังค่ะ แล้วก็ พวกดอกไม้ของสวีเดนที่กินได้น่ะ คือสิได้หว่านเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา มิถุนากรกฎา สิงหา พันกะ ส่วนหลายพวกผักสวีเดน พวกเป็นดอกไม้ กะสิหว่านประมาณเลาะๆ ใกล้ๆ กลางเดือนพฤษภานั่นพี่น้อง จับหัวอย่างนี้พี่น้อง ผมขาวค่ะ ว่าสิย้อม ยังบ่ทันได้ย้อมอยู่ ย้อม มันผมเคยเฮ็ดสีแล้วก็หงอกขาวเห็นไวๆ กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะบ่ได้เฮ็ดคลิปนั่งเว้าหลายมื้อแล้วค่ะ มีแต่ไปก็ไป แล้วก็ข้อยก็หยุดงานมื้อนี้ มื้ออื่นก็เข้างานตอนแลง <coughs> มื้ออื่นว่าสิลองกล้า พวกในบักพริกไว้ กับในอิหยังที่มันกล้าได้นะคะ เนาะพี่น้อง ข้อยขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวนั่งขัดสมาธิมันจั่งบ่ปวดขา <coughs> เว้าเรื่องทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้ทุกข์ทุกข์ค่ะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหาเงินผู้เดียวเนาะ ตั้งแต่เลิกกันกับพ่อของลูก พี่น้อง เฮาหาบ่พอใช้นะคะ แล้วพี่น้อง เคยเอาบ่ค่ะ แบบหนี้อีหยังนำบ้านเฮานั่น หนี้ข้าวเขียวนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องฮู้จักว่าหนี้ข้าวเขียวนะ ข้าวนะพี่น้อง ข้อยได้หลายหลาย ข้าวข้อยได้เป็น 200 300 กระสอบเลยค่ะ แต่ว่าข้อยบ่มี ข้อยก็ไปยืมเขามาใส่ แบบเขาเก็บทั้งดอกทั้งต้นนำข้าวนะพี่น้อง แต่กี้มัน ข้อยบ่ฮู้นำเขาดอกค่ะ เงินรายวัน ข้อยบ่เคยกล้าเอา ข้อยบ่กล้าเอานำเขา ข้อยย้าน หรือว่าข้อยเอาเขาสิบ่ให้ข้อยก็บ่ฮู้ แต่ข้อยบ่ฮู้จักเงินรายวันเนาะค่ะ ทุกข์ๆ พี่น้อง แต่กี้ หาเช้า บ่ทันค่ำหมดแล้ว โอ้ย ลำบากคัก กว่าสิได้มาสวีเดน มาพ้อฝรั่งจั่งใด จั่งได้มาสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไผสิว่าจั่งใด จั่งได้มา ชีวิต แต่กี้บ่มีเงิน นอนบ่หลับเด้พี่น้อง นอนก็บ่หลับ เพราะว่ามันสิเอาเงินไสมาให้ลูกไปโรงเรียน สิหาไสซื้อกับข้าวมื้ออื่น แบบหากินอยู่บ้านเฮามันบ่ลำบากแฮง เพราะว่ามันบ่ได้เช่า ค่าเช่า แต่ว่าเฮาก็ต้องหาซื้อกิน ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะ แล้วลูกก็แอ่วอยากได้นั่นได้นี่เด้ มันเป็นไปตามสมัยมันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าอยู่แบบพอเพียงมันว่า พาลูกจั่งใดอยู่ก็อยู่ มันบ่แม่นเด้เนาะพี่น้อง ลูกเห็นเขาอยากได้โทรทัศน์ใหม่จั่งซั้น ลูกก็ว่าแม่ เฮาก็ลิโตนลูกติละบัดนี้ โอ้ พาแต่ลูกกินข้าวกับทอดโครงไก่หลายก็บ่แม่นเด้พี่น้อง เอาลูกก็อยากปิ้งไก่ตั๊ว กินปิ้งทอดโครงไก่จั่งใด <laughs> แต่กี้ โอ้ย จักมีไผทุกข์คือข้อยบ่พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยว กว่าสิได้มาสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่แม่นอยู่ซื่อๆ แล้วได้มาเด้อ บุญมาวาสนาส่งเนาะพี่น้อง บ่มีความบังเอิญคือเพิ่นว่าค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้นี่ก่อน เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันสิยาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว madam Noi สิมาเว้าให้ฟังใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ